โอ้มาแล้ว
ไอ้พลังของมาโค
โอ้โห FPS ร่วง FPS ร่วงโหลด map อยู่
เป็นทุกคนเลย
โอเค
มาต้องรอบนี้เอาใหม่รอบนี้เราต้องเล่นแบบเกาะทีมแล้ว
เอาปะเราต้อง stick together ไป
ใช่เรารู้ทางหมดแล้วตอนนี้มันเป็นป่าขี้แล้ว
ใช่มันคือ
คือเราเคยขี้ไปแถวนี้แล้ว
ของขี้
ใช่ ระวังก็ดี
เราไปซ้ายไหม ผม ไมเคิล เฮ้ย
โน้
ผมชื่ออะไรนะ
โก้เหรอ ไม่
ไมค์ผมชื่อไมค์ จำชื่อตัวเองได้ละ <laughs> เฮ้ย อยู่ในด้านหลังวะ
เฮ้ย ขี้ควายเหรอ
แมงตอมขี้แมงตอมขี้
ขี้ควาย เดินมาตอมขี้
โอ้โห
เห็น
เฮ้ยวิวสวยวะ <laughs> ใช่เวลามาชมบรรยากาศไหมเนี่ยกู เฮ้ยอยู่ด้านขวาด้านขวาเนี่ยมันอยู่นี่
แล้วไปจับไป ตาไปดิตาบอดไปดิตาบอดไปดิ
<laughs> คนละเกม โอ้ยมันเดินมันเดินมันเดิน เราจะมา
งัว
ติดตาม ชีวิตสัตว์ป่ากันนะครับ
สัตว์ป่า โอ้ยครับคุณไม้คุณตอนนี้คุณไม้กำลังเห็นอะไรครับตอนนี้
ตอนนี้เรากำลังเจอ กอริลลาตัวหนึ่งครับ มันกำลัง
เมื่อกี้เยอะจริงไหมครับคุณไม้
มันอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าจะเป็นเยติสายพันธุ์ใหม่
เขากำลังทำอะไร
เย้ย
โอ้
มันทำอะไรวะทำอะไรวะ
ฮะ
ทำอะไรมันทำอะไร
เขากำลังก้มดูอะไรไม่รู้หรอกคุณไม้ตอนเนี้ย
มันเงยหน้ามันไม่ได้ก้ม ดูดิ
เขาเงยหน้า มันก้มไม่เหรอมันก้มลงไป
มันเงยมันเงย
ในดูพอ ดูมุมนี้เหรอ ไม่เห็นอะไรแล้ว
เฮ้ย อะไร
ลีลีใจมันสั่นลีลีใจสั่นเกิดอะไรขึ้นลีลีดูข้าง
เย้ย เย้ยเฮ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 ้ยอะไรอะอะไรมันทำอะไรมันทำอะไรมันทำอะไร
ลีลีดูไอ้ลีผมเตะลีอยู่หน้าเลย
ไม่ใช่ลีผมไหม
เมื่อกี้บอกแล้วจะอยู่หน้าปกป้องไม่อยู่หลังหรอก
<laughs> มันไปแล้วมันไปแล้วไม่ต้องกลัวเนี่ย
ไอ้มันอยู่ด้านอยู่เลยอ่ะมันทำอะไรอ่ะ ปวดหัวเหรอ
มัน ใช่เราต้องไปซื้อยาแก้ปวดนี่ตรงนี้มีไฟว่ะ
ไปพอ พารา ตามไฟตามไฟนี่ติลีเพลงมันเปลี่ยนนะ
เรา
<laughs> เพลงมันเปลี่ยนอะ
เฮ้ย
บอย
เฮ้ยโอ้โหน้ำนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยเจอบ้านโอ้โหไม่ใช่เรื่องดีเลยนะเนี่ยเจอบ้านกระท่อมแบบนี้
เราจะ ไอ้บ้านเนี่ย เข้าไปทำใจปะถ้าเข้าได้อีกสักชั่วโมงหนึ่งค่อยออกมาเนี่ย
มันเข้าทางไหนล่ะประเด็น
ดูไงโอ้ประตูปิดแล้วเขาไปต้อนรับเราอ่ะคิดไง น้ำท่วมด้วย
โอ้หญ้าแม่งอย่างสูงเลย
เราเจอไอ้นั่นน่ะโอ้เราตายแน่นอนเลยไหม
เจออะไรเหรอ
<laughs> ไอ้ตัวนั้นน่ะถ้ามันหลบอยู่ตามนี่อ่ะ มีคนกระซิบพี่ป่ะมีคนกระซิบ
ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ยินได้ยินในบ้าน
เราเปลี่ยนที่ ในบ้านเราเปลี่ยนที่ไหมมันฮวงจุ้ยไม่ได้เลยตรงนี้เลยลีแต่ไม่
หาที่ยืนแบบนี่ตรงนี้ได้อยู่แต่
สั่งไปกันแล้ว
ใครมันกระซิบตรงนี้วะเนี่ย
จะแช่
ดูดิมันเป็นซุ้มเลยอ่ะ
มันเป็นประตูมิติหรือเปล่า Doctor Strange ไงที่เขาเปิดประตูมิติแบบรุมรุมอะ
แล้วโอ๊ย โหตกใจเสียงไฟฉายตอนนี้มันเป็น
<laughs> เข้าได้เฮ้ยเข้าได้ดีคิดไงวะลองเข้าแล้วไม่ดี
รีอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยไม้ต้องเข้าแล้วไหมเดี๋ยวตั้งชั่วโมงหนึ่งค่อยออกมาน่ะ
นี่อะไรเนี่ยเอ้า
อยู่แม่งแบบตามตรงนี้เนาะ
what เชี่ยอะไรเนี่ย
อะไรวะเฮ้ยอะไร
ประตูมันบั๊กเหรอ มันมาอยู่ตรงนี้แล้วกูก็เปิดได้เนี่ย
เปิดประตู
เฮ้ยมันอาจจะเป็น
เพื่อ
เชี่ยอะไรวะ
คืออะไร
มันอาจจะเป็นทางเอาไว้ลงข้างล่างก็ได้ใครไปรู้
โอ้เอ้ยเลียดว่ะ
เฮ้ยตรงนี้มีหีบว่ะ
โอ้สุดยอดคนทำนี้
เฮ้ยเปิดได้ด้วย
เปิดได้ไหม
ตีปังย่า
ใช่หรอ
ปังย่า
มันทำไมเปิดไม่ได้
นี่
ต้องอันล็อกก่อนนะ
เฮ้ย flare gun
เฮ้ยไปกันเอาเลยลีเอาเลยไปยิงมันลี
ดีอีกแล้วเหรอ
ไม่ยิงมันเลย
ใช้ไงวะ
เดี๋ยวเราขอชาร์จแบตไฟฉายกัน
อ๋อนี่ถืออยู่
ไม่ใช่ถืออยู่ตอนนี้แล้วโคมไฟอ่ะ
เอาว่า
เฮ้ยหรือว่าเราต้องยิงขึ้นฟ้าแล้วคนจะมาช่วยอ่ะ
เออว่ะ เฮ้ย
ใครจะมาช่วยเราเนี่ยถึงป่านนี้แหละ
เฮ้ยมันอาจจะมี airdrop ก็ได้ มาลองดู
เฮ้ยเราเฮ้ยลีเฮ้ยเปิดได้หรอ
ว่าต่อ
ไม่เปิดได้หรอ
<laughs>
ไป
ปืนหลุดมือไปแล้ว
เมื่อกี้บอกที่เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ปืนหลุดมือ
<laughs> พอเงยหน้ายิงเสร็จแล้วก็ปิวหายไปเลยอ่ะ
จบแล้วไหมความหวังสุดท้ายของเราจบแล้ว
<laughs>
เราออกไม่ได้แล้วไหม ความหวังสุดท้ายที่มือของเราไม่มีแล้วลองไปใต้ดินไหม
โอเค ใครมันกระซิบอะไรวะ เฮ้ยไปได้จริงว่ะ
ทำไมตัวละครมันบักว่ามันตัวมันสั่นๆ
<laughs> โอ๊ย เดี๋ยว โอ๊ย โอเค เพื่ออะไรวะ <laughs> เพื่ออะไรวะเจสสิก้า
ไม่รู้เหมือนกันเลยไปบอกว่ามันเหมือนเป็นทางเข้าเว้ย
เฮ้ย ปิดไฟก่อนปิดไฟปิดไฟ
เสียง
ได้ยิน
แต่ไม่รู้มันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยนั่นน่ะเห็นเป้า ยืนเป็นกิ่งไม้ตรงดิ่งตรงอยู่ตรงนั้นเลยนั่นน่ะ
ไหนอะ ไอแมงมุม
เห็นไหม
ส่องมันมาก เดี๋ยวส่องว่า เราจะเข้าบ้านยังไงตรงนั้นเป็นหมู่บ้านด้วยลองส่องไปทางนี้ดูทางซ้ายนิดนึงอะ
นี่ไงถ้ำหรือเปล่าใช่ไหม
ไหน
เฮ้ย โอ้โห กูก็นึกว่าท่อนไม้
มันมองไม่เห็นมั้งมันตาบอดมั้งเราต้องห้ามส่องไฟมั้ง
อ้าวมันตาบอดเราก็ส่องไฟมันก็ไม่เห็นอยู่ดีไม่ใช่เหรอ
ว่ะ
เราอ้อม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 ไปตุยหลังมัน อ้อมไปแล้วยิงหลังมัน
คือรัง
เอาฮาปูนมาด้วย
แล้วปืน
ถือฮาปูนไว้
เฮ้ยมันมองหน้าเราเดี๋ยวไปส่องตามัน
ไม่ได้มองมันหันหลังอยู่เนี่ย
โอ้ มันคันไข่อยู่เกาไข่อยู่
โอ้ย กัน ผมว่าเราอ้อมขวาไปดีกว่าอ้อมซ้ายแล้วมันเป็น
เอาแล้วอยู่ไหน
หน้าผา
เดี๋ยวอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ กด Q กด Q
ชิว เอาไม่มันบอกไม่มันขึ้นว่าอยู่ล่างวะ <laughs> อยู่ใต้ดินเอารีเวียมในใต้ดินเลย เอาอยู่นี่เหรอ
ไม่ได้ใต้ดินอยู่นี่
<laughs> ชื่ออยู่ล่างตีนเลยเฮ้ยเมื่อกี้ชื่อ เราเดินถูกที่ไหมเนี่ยมันไม่มีแขนเอ้ยนี่ไง
อะไรอะไรอะไร
นี่ ดูนะดูนะดูนะเฮ้ยไม่ส่องตัวเจสสิก้าดูดิส่องตัวเจสสิก้า
ลีอีกแล้วเหรอ ไหนทำไม เอ้ามาไงอะ
กดไอ้แท็บดิลองกดแท็บดูอ่ะมีไฟฉายกับปืน
ไม่มีผมไม่มี
เพราะตายไปแล้วไง
ผมใช้ไปแล้ว
ใช่
เออ
ไป เรามีปืนแล้วเราไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว ดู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  ดูดู ไม่ต้องกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
โอเค
เฮ้ยมันร้องอยู่แล้วยินป่ะยินป่ะ นั่นหน้านั่นหน้าเสียงมาจากด้านหน้าเลยอ่ะด้านหน้านี้เลยอ่ะ
เฮ้อ ใช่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 นั่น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 
ใช่ป่ะ เนี่ยโอ้ยิงป่ะยิงป่ะยิงป่ะ
เฮ้ยลองดูลองดูไปไปไปเอ้าอยู่ไหนวะ
ส่องกันหน่อยส่องกันหน่อยส่องกันหน่อยข้างอยู่ข้าง
อยู่ไหนเนี่ย เขาอยู่ไหน <laughs> ยิงเลย
อย่ามาตำปืนอย่ามาตำปืนแต่มันนี่มัน ตายไส้ดอกตายไส้ตายไส้ดอก อ้าว ตาย เมื่อกี้ไปดูเลย
คือ
มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดมาตาย
คือจะบอกว่า flare gun อะมันเอาไว้ยิงส่องสว่างเฉยๆมันไม่ใช่ปืนเอาไว้ทำร้ายคนได้เลย
แต่ก็ยิงไปหมัดเดิมเอ้าไม่กิ้งไปดูแล้ว ไงดีวะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะผ่านมันยังไงเนี่ย
เรา ต้องห้าม
<laughs>